ทำเมนูน้ำขิงไข่หวานง่ายๆ แค่ 3 ขั้นตอนกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะเอาน้ำ 300 ml นะคะ ใส่ลงไปในหม้อนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะสามารถเพิ่มไฟเป็นไฟแรงได้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้ให้น้ำเนี่ยเดือดเร็วๆนะคะ อัตราส่วนใช้น้ำ 300 ml นะคะ กับขิงผง 2 ช้อนโต๊ะ หรือว่า 30 กรัมค่ะ และเราก็ใช้ปริมาณไข่ 3 ฟองนะคะ ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ จะทำการตักขิงผงนะคะ ลงไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ หรือประมาณ 30 กรัมนะคะ และคนให้เข้ากันนะคะ ขิงผงของเราละลายง่ายมากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะใส่ไข่ลงไปนะคะ ต้องทำการเบาไฟนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ถึงขั้นตอนการใส่ไข่แล้วนะคะ เราจะใส่ไข่ไก่ทั้งหมด 3 ฟองนะคะ ลงไปพร้อมกันเลย ค่ะ คนไข่ขาวนะคะ ให้แตกออกจากไข่แดงนะคะ และขั้นตอนนี้นะคะ ต้องเบามือมากๆเลยนะคะ อย่าให้ไข่แดงแตกนะคะ ที่ต้องคนไข่ขาวให้แตกนะคะ เพราะว่าไข่ขาวเนี่ยจะได้ไปเข้ากันกับน้ำขิงของเรานะคะ เพื่อที่เวลาที่เราทานเข้าไปเนี่ยจะได้ไม่คาวนะคะ แล้วก็ทำการคนเบาๆค่ะ ระวังอย่าให้ไข่แดงแตกนะคะ ระหว่างนี้นะคะก็รอไข่แดงสุกนะคะ ค่ะ พอไข่แดงสุกแล้วนะคะ ทำการปิดไฟได้เลยนะคะ แล้วก็ตักขึ้นมาเบาๆค่ะ ตักไข่แดงขึ้นมาก่อนนะคะ ค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ก็สามารถทำได้แล้วนะคะ ง่ายมากๆ แค่ใน 3 ขั้นตอนจริงๆค่ะ